สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านนะคะ นุกดูอาการถุงทองแล้วถุงทองจามด้วยนะคะ จริงๆเขาก็จามมาตลอดแล้วนะคะ คือวันนี้เป็นวันที่3ที่เขาจามบ่อยมากขึ้นนะคะ
ต้มเป็ด
เขาเป็นหวัดหรือเปล่านะคะ เป็นหวัดไหมไม่แน่ใจเลยนะคะ เพราะว่าเหมียวเล็กก็จามเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถุงทองจะเป็นหนักว่าตาเขาบวมด้วยนะคะ นุกว่าจะมาขอความเมตตาจาก FC นะคะ ถ้า นุกว่าจะพาเขาไปหาหมอคลินิกใกล้บ้านพรุ่งนี้ คือนุกมีเวลาแค่พรุ่งนี้นะคะ คือหลังจากที่นุกคุมสอบ นักเรียนกศน.เสร็จนุกจะ รีบกลับมาแล้วก็พาเขาไปหาหมอที่คลินิก ซึ่งมันเปิด2โมงเช้าปิด6โมงเย็นนะคะ ถ้า FC ท่านใดจะเมตตาถุงทองนุกก็ต้องกราบขอบพระคุณ แล้วก็ ขอความเมตตาให้น้องด้วยนะคะ ช่วงนี้กระดุกกระดิกไม่ได้เลยค่ะ นะคะ ขอความเมตตาให้ถุงทองด้วยนะคะ ถุงทองอยากไปหาหมอครับ